สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมีพ่อมาแล้วพี่น้องเอ้ยมาอุ่นอัวหน้าโทรศัพท์พี่น้องเฮาอีกแล้วคลิปหนึงนะครับคลิปนี้พาพี่น้องเฮาติดตาม
ดีค่ะ
ติดตามผลงานมื้อเช้านี้ว่าเอามาเฮ็ดจั่งใดนะครับพี่น้องเป็นบางส่วนพี่น้องเฮาหลายๆคนคอมเมนต์เข้ามาว่าคั้นส้มเด้อจานต่ายว่าซั่นลวกดีๆคั้นส้ม
แม่นบ่
คั้นส้มเห็ด เดี๋ยวสิลองเบิ่งอยู่แต่ว่าตอนนี้แม่ลำเภาแพ็คซะก่อนนะครับพี่น้อง
เออ อยากจะก่อน
เดี๋ยวพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งใกล้ๆนะครับว่าได้หลายปานใดนะครับ ที่เอ่อหมู่น้าเพิ่นก็พากันล้างไว้แล้วเพิ่นก็ลวกไว้ ลวกคือจั่งพี่น้องเฮาบอกน่ะนะครับ ลวกไว้นะครับ กะซ้ำหนึ่งบัก พุ่นพี่น้องไหม
ลวกแล้วเด่น
ลวกแล้วเด้นี่พี่น้องนี่
ทั้งเดียกิน
ทั้งเหลือกิน ผมเอาใส่น้ำปลากินเลยพี่น้องแซ่บแซ่บ นะครับแซ่บขนาดเลยนะครับ ถ้าสะอ่อน สิสิใส่กับน้ำปลาโทษต่อพี่น้องกับน้ำปลา แท้ๆ
อืม
ครับทุกยี่ห้อก็ได้เบิด <laughs> นะครับพี่น้อง นะครับแล้วก็ซ้อนสดเลย แต่ว่ามื้ออื่นสิลองคั้นส้มอยู่
เนี่ย
สิคั้นส้มอยู่นะครับพี่น้อง
แต่มื้อนี้มัน
มันเอาไว้มันเย็นซะก่อนเพราะอันนี้ลวกยังอุ่นๆอยู่พี่น้องครับลวกยังอุ่นๆอยู่ดิ
น้ำเย็น
นะครับ แต่นี่นะครับ หอม
มันมีเท่านี้เด้
หอม เอ้าอยู่ในพุ่นก็มีอีกติ
ก็คู่กันนี่
โอ้ นี่เขาคู่ก็มีว่าซั่นแม่นะพ่อว่า
ฝากให้แม่พาไปแม่พาไป
เนี่ยโอ้โห
ไปเมื่อเขาพากันขี่มอเตอร์ไซค์ฝนตกน้ำเขาได้แม่พอขี่มอเตอร์ไซค์รถไง
อืม แม่อันนี้ลวกไว้นี่แม่
บ่บ่ท่านลวก
อันนี้บ่ทันได้ลวกอยู่พี่น้อง
อันนี้ล้างซื่อๆ
อันล้างซื่อๆแต่ว่าตอนนั้นคือพร้อม พร้อมรับทานเลยนะครับพี่น้อง <laughs> อืมนี่คือพร้อม
นี่ว่ากินกินได้แล้วนี่ ตอนนั้นตอนนั้นการลวกอยู่ ลวกอย่างติดอันมันเป็นเห็ดที่มันอ่อนนั่นบ่
โอ้
พอเป็นเห็ดมันอ่อนก่อนเฮาสิล้างเฮามา ต้มน้ำ
ลวกน้ำร้อน
ลวกเลย
โอ้
ลวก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 เฮาจะเอาขึ้นมาล้างเห็ดเห็ดกระบอกมุน
เอาไปล้างเราจะไปลวกอีก เราเอากลับไปลวกอีก
แม่นจังไหม
ไปลวกอีกรอบสองโอ
แม่น อันนั้นอัน้นั้นลวกลวกเพราะมันนุ่ม
ลวก
บ่ลวกสุก
โอ
ลวกเพราะมันนุ่ม้ ลวกแล้วจะเอามาล้าง
โอ้บาดนี้เราก็สิไปน็อกใส่ตู้เย็นไว้
บัดนี้มันนอกใส่ตู้เย็นไว
มันคือ้ มันคือหวานเย็นแท้
เอากัดก้นดูดไป
<laughs> เอาได้สามถุงแล้วพี่น้องมาเบิ่งกันแม่นว่าเราสิเฮ็ดได้จักถุง
ทั้งถุงหน่อยไงทั้ง
เออ
กินทั้งตอนพี่ตอนน่วง
คือว่า แม่นคือคือเว้าง่ายซะว่าคือคันเราเอามาแกงนี่สองถุงได้แกงหนึ่ง สองถุงได้แกงหนึ่งแล้วก็อีหลอกใส่นำอีหลอกเราก็มีตอนนี้เห็ดก็พร้อมแล้ว บ่มีเห็ดแนวอื่นเลยพี่น้อง
ถ้าคั่วน้อยๆกับถุงละแกงเฮ็ดนี่แหละ
ถุงละแกง
<laughs> แม่นกับคั่วหน่อยแต่ว่าทั่วใหญ่นี่สองถุงละแต่ว่า
อ๋อ หาข้อหน่อย อืม
อันมื้อนี้ไปสองรอบอะเด้พี่น้อง
แม่น
ได้สองตากับน้าสายตอนพี่น้อง
โอ
พี่น้อง้เพิ่นมา
โอ้พี่น้องมาอีก
พี่น้องเพิ่นมาเพิ่นมาเก็บบัดนี้ก็เลยพาไปพาเพิ่นไปเก็บ
เพิ่นเห็น เพิ่นในช่อง YouTube แม่ลำเภา
แม่นบ่ได้เด้อ
เพิ่นได้โทรมาหาเสี่ยจิ๋ว จริงๆหรือนี่ว่าซั่นก็ได้ว่าจริงๆน่ะเพิ่นได้มาได้ป่ะ
ก็เลยมาก็เลยพาเพิ่นไปเก็บเก็บแล้วเราก็เลยได้เอาให้เพิ่น
อืมนี่ล่ะพี่น้อง
เพิ่นมาแล้วก็เลยต้อนเพิ่นนำ
คือเราต้องถนอมไว้กินยามมันบ่ออกคือจั่งพี่น้องเราเว้าสู่ฟังพี่น้องเราคอมเมนต์เข้ามาว่า
แมม่น
เราต้องเอาเก็บไว้ยามเราอยากกินซามมันออก
แกงได้พุ่นนี้นี่แกงเที่ยงหนึงพุ่นนี้
แกงนะครับพี่น้อง นี่บางหั้นผมก็เอามาส่วนใส่กับตำส้มบักหุ่งอยู่
ว้าย
ซิดน้ำปลาใส่แล้วซั่วใส่กับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยบ่อยากอยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศว่าหั้นผัดลืมซะลืมเก็บไว้ให้พี่น้องเราได้เบิ่งกัน
ข้าเมีย
คาเมียอยู่นะครับพี่น้องคาตื่นเต้นป๊าดแต่เกิดมาผมบ่เคยเก็บเห็ดได้หลายปานนี้รสชาติเดียวกันกับเห็ดปวกไก่น้อยเห็ดปวกไก่ใหญ่คือมันมันเป็นบอกบ่ถูกอะนะ
มันเป็น มันคือเห็ดขี้กระเดียนนี่แหละแต่ว่าเขาจะว่าเห็ดขี้กระเดียนอันผู้ละคนเอิ้นเห็ดขี้กระเดียนอยู่ค่าพะนะแต่ว่านี่ไอ้เราผู้หนึงเราเอิ้นเห็ดน้ำฝนพะนะคันฝนตกแห้งๆมันเกิดโลด
อืม แม่น มันก็ออก อืม
มันสิเกิดก่อนนั่นมันสิเกิดก่อนเห็ดอัน
เห็ดผึ้งขม
ผึ่งขมอยู่ค่ะ
อืม
มันสิเป็นคือ
คือแสดงว่าส่งสัญญาณแล้วคันเห็ดนี่ออกคือเห็ดผึ้งขมค่อยสิออก
แม่นคือคือผึ่งขมจะออกน้ำก้น
เออ
แต่ว่าผึ่งขมจะออกน้ำก้นซั่น
อืมๆๆๆพี่น้องเราก็คอมเมนต์เข้ามาอยู่ทางบึงกาฬกาฬโลละร้อยพะนะ
อืม
ทางบุรีรัมย์ว่าโลหกสิบบาทว่าซั้นทางทางบุรีรัมย์ทางสุรินทร์โลละหกสิบนะครับ
โอ้ โอ้แสดงว่าพี่น้องเขาก็กินคือกัน
แม่นๆกินกันเพิ่นว่าแซ่บตั่วว่าซั้นเพิ่นว่ามันหือมว่าซั้นผมว่าอยู่ว่าแน่เว้าแล้วอีกจักบาทก่อน
อ ม
<laughs>
<laughs>
เอออือครับครับ
มันไหล
อืมอื้อฮือถูก
มันแห้ง
ถูกถูกธาตุดินแล้วบาดนี้
แม่ละเป้าไปสองรอบ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ทีมงานอดรัวไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้วโอ้ยเนาะย่าเอ๊ยบ่เฮ็ดหยังแล้ว
วันนี้ดอกไม่ได้สั่งหยัง
อืมมันกว่าแนวอื่น
มัน
โอ้ยเนาะ
มันยัง
โอ้ก็เป็นตามันเนาะพี่น้องเนี่ยกากซากอยู่เนาะ
แม่น
แหมบ่น้อยดอกอันนี้มันคิดว่าคิดว่าเราลวกแล้วมันได้ส่ำนี้เนาะลวกแล้วได้ส่ำนี้เอาน็อกใส่ช่องฟรีซไว้ถ้ากินเพิ่นว่า
มันก็จะ นอกไป
นะครับหาเทื่อแพงก็ไปฝากไปต้อนพี่น้องเราทางพู้น
ตัด แม่นเพราะหาเที่ยได้ลงไปบ้านแพง
เนี่ยนะครับ
ลงไปยามใดพุ่นล่ะใส่ตู้เย็นไว้
แม่นส้มปะส้มอึ่งก็สิเป็นใกล้สิเป็น <laughs> ส้มอึ่ง <laughs> เว้า
เรื่องอีหลอกนอกเต็มตู้เย็นจะสิเว้ากันอยู่นี่เฮาสิไปไว้ใส่อยู่นี่แหละ
เทิง แม่นครับ <laughs> โอ๊ยมีหม้องเอาไว้อยู่จ้ะพี่น้อง
สิบ่ได้ออกตู้เย็นใหม่มาใส่ไว้ติหึ
โอ้เอาใส่แต่แนวเดียวเลยไปออกตู้เย็นมาเห็ดจั่งบ่ออกบาดนี้
<laughs>
<laughs> นะครับพี่น้องเอ้ยแต่สะออนสะออนหลายสะออนหลายพู้นน่ะ
แกงนึงเอียนี่เด้นี่บ่แม่นว่านี่เด้มันมันถุงใหญ่อยู่นี่
แม่น แกงคันอยากให้แซ่บอีกบาดนี้เพิ่มอรรถรสเข้าไปใส่น้ำย่านาง
แม่น
ใส่ผักขาเนี่ยนะใส่อีลอกใส่หน่อไม้จักหน่อยนะครับพี่น้องแซ่บเข้ากันอำลำปานหยังเลยนะครับพี่น้องเราว่าโอ้มันแซ่บตั่วเก็บมากินโลดบ่เป็นหยังบ่เบื่อว่าซั้นเพิ่นว่า
บ่เบื่อบ่เบื่อ
แม่นผมเชื่อได้ล่ะว่ามันบ่เบื่อบาดนี้พี่น้อง
ลองเบิ่งแล้วเมื่อคืนนี่
แม่น
กินแล้วแล้วกินยามมื้อแลงบ่ยามมื้อคืนพากันมานอนนอนหลับหูเมียขึ้นมาแม่ลำเภา
เออ เออ
<laughs> มื้อบ่ายเบิ่งจันทร์ยัง
<laughs>
ยังบ่นอนจ้ะยังอยู่บัดนี้ยามมื้อเช้าตื่นเช้าขึ้นมามาหากันเด้ครบเบิดทุกคนอยู่แต่ก็ยังครบเบิดทุกคนบ่ครบเบิด
แต่ว่ามันก็ต่างต่างต่างมืออยู่ดอกคันคันมันเฮ็ดกินบ่ได้มันสิบ่เกิดหลายปานนี้
อันนี้หวานเนาะเป็นหวานหวาน
ขาโกนขามันโกนอยู่แล้วก็มานึ่งใส่ข้าว
บัดนี้ซะบ่นำมันเก็บไปจังซี่บ่มีกลิ่น
แม่น
เน่ากลิ่นขิวกลิ่นหยังเนาะ
ครับ แม่น
เก็บไป
เอาน้ำใส่นำได้ไหม น้ำหวาน ซดนี่โกกโกกเลยพี่น้องเอ้ยแนวผู้มัก
<laughs>
ซั่วใส่กับตำบักหุ่งคักคือกันเด็ดขาด
หอมมันมันมัน มันนุ่มมันหวานอีหลีมันนุ่มมันหอม
นุ่ม นี่
นุ่ม
สิคั้นส้มว่าซั่นเพิ่นว่าให้คั้นส้มเด้อมันค่อยแซ่บว่าซั่น
อันนั้นเฮ็ดไว้หั่นบ่ทันได้ลวกโอ้ลวกไว้แล้วแต่แต่อีกชิ้นหนึ่งกำลังไปเกี่ยวอยู่ถ้า
อืม โอ้ โอ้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 
ถ้าลวกด้วยกันแต่ว่านั่นอันล้างไว้แล้วล้างแบบลวกๆล้างลวกลวกแล้วล้างแต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดมันสุก
อ๋อ อืม อืม
บ่แน่เอามาใหม่อาจจะนึ่งก็ได้นึ่งก็ดีเดะ
ล้างแล้วนึ่งเลยแม่นบ่
แม่นนึ่งไว้อันนี้อันนี้ลวกแต่ว่าล้างแล้วก็นึ่งนึ่งคือเห็ดเฮาทั่วไปนี่ล่ะ
จั่งค่อยใส่ถุง
แล้วค่อยใส่ถุงก็แซ่บคือกัน
แต่ว่าคันลวกในนี่ได้หลายเดะนึ่งมันบ่ได้หลาย
แม่น
บัดนี้คือเราลวกเราลวกมันได้เร็วนะ
มัน ได้เร็ว
แม่นครับ
ได้เร็วแล้วก็มันมันสินัวอยู่ในนี้ก็ว่าเขาเจ้าว่าแต่ว่าคันนึ่งน้ำนัวมันเหี่ยเบิด
อื ม อืมนึ่งน้ำนัวเหี่ยเบิดแต่ว่านี่น้ำหวานมันพอดีแซ่บเลยเดี๋ยวนี้เนาะเอ้ย
อยากคิดฮอดแม่ใหญ่ปีให้
แม่นคันคันยายมานี่นั่งถักทีเทื่ออยู่หั้นนะ
คันยายนี่ว้ายบ่ได้กินแล้วข้าวเนาะ
เออ
ว่าไวๆแล้วนี่คนมักเห็ดอยู่แล้ว
<laughs> อื้อ
ก็นี่ล่ะที่ยายว่าอั่นอันจักหน่อยเห็ดอันขี้กระเดียนก็ออกลูกเห็ดขี้กระเดียนมันขายโลละแพงนี่ล่ะ
เออ โอ้
นี่ล่ะที่ยายว่านั่นน่ะ
โอ้ๆๆๆ
จักหน่อยเห็ดขี้กระเดียนก็ออก
อืม
เห็ดขี้กระเดียนก็ออกเห็ดขี้กระเดียนออกก็ออกหลายนี่ล่ะเห็ดอันนี้ล่ะ
อืมอืม
ที่ยายว่าน่ะ
เฮ็ดให้เป็นโอ้น่ะตบยุงซื่อๆมือก็ได้ติงพี่น้องเลยสิลายตา
<laughs>
เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาพี่น้องเราไปเบิ่งอีกป่าใหม่มันสิเกิดบ่มันสิออกบ่นะครับชิ
แม่น พาเบิ่งแต่ว่าจักหน่อยนี่สิเป็นเห็ดอัน
คือระยะ อยู่ค่ะ
เห็ดอันเห็ดบ่เห็ดอันธรรมปีแหมน้ำโคกเฮาน่ะก็กำลังเดี๋ยวเด้
โอ้ โอ้โอ้ กำลังซอแซ
แม่นถามพี่น้องมื้อนี้ไปไปเก็บเห็ดพ้อกันถามพี่น้องทั้งอันบ้านเราวังคูนเขาเจ้าว่า
อืม เออ
เขาเจ้าเก็บบ้านหนองตะนาที่เฮาไปว่านล่ะแต่ว่าคนละโคก
โอ้คนละโคก
เขาเจ้าว่าโคกโคกวัดป่าว่าซั่น
อ๋อ
<laughs> เกิดรอวัดว่าป่ารอเมียม
<laughs> โอ้ยพากันไปพาไปวนตั้งแต่โคกผีปลอกเว้ยบ่ค่อยถนัดอยู่บ่ค่อยถูกกันปานใดเด้อกับผีหลอกผมนี่บ่ค่อยถูกกันปานใด
พี่น้องเฮากันบ่อันนี้ก็คอมเมนต์มาเด้อ
เออ
อ้าว
เออ
ปานใดสิเข้าป่าเนาะปานใดสิอันอันลงห้วยเนาะถ้าเบิ่งอยู่ว่าซั่น
เออ เออ อันมีอันใดก็ไปหาอันนั้นสู่พี่น้องเราเบิ่งสู่พี่น้องเรานะครับ
แม่น คันสมมุติว่า
พอ ถ้าพี่น้องเราได้
อัน เห็ดเบิดก็สิแม่นลงน้ำ
แม่นพอพี่น้องเราได้คลายความคิดฮอดบ้านไปแหน่นะครับเก็บบรรยากาศนำป่านำดงไปแหน่หาเห็ดหาหน่อไม้ลงคันลงน้ำก็ยกสะดุ้งแหน่หว่านแหแหน่ใส่เบ็ดแหน่ล่ะเนาะครับพี่น้องเรานะครับให้กำลังใจขอบคุณพี่น้องเราขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่เป็นกำลังใจให้แม่ลำเภากับจารย์ต่ายนะครับพี่น้องนะครับบ่มีแนวใดสิตอบบุญแทนคุณนอกจากถ่ายคลิปให้พี่น้องเราได้เบิ่งนะครับ
คลิปให้พี่น้องเฮา
แม่นนะครับถ่ายคลิปให้พี่น้องเราได้เบิ่งกัน
เบิ่งม่วนไปนำกันผู้อยู่เมืองไทยเมืองลางเนาะ
ม่วนไปนำกันนะครับ ครับทางเมืองนอกเมืองนาพู้นล่ะบรรยากาศบ้านเราช่วงนี้ก็เห็ดเริ่มทยอยทยอยออกเป็นระยะระยะระยะคือไส้กรอกนะครับพี่น้อง
เมืองนอกเมืองนา
ถือคิงแม่ลำเภาปานหยังพี่น้องคันว่าเข้าป่าหาเห็ดนี่
เข้าป่าหาเห็ดลงน้ำหาปลาเป็นเป็นแนวที่มักมาแต่ใดตั้งแต่เป็นสาวอยู่พุ่นคือกันเด้
เออ แม่นผมก็มักคือกันพี่น้องคันมันได้คันบ่ได้ผมบ่มันเดะคันคันมีแนวได้ให้พี่น้องเราได้เบิ่งนะครับนะครับพี่น้องเราคอมเมนต์เข้ามาโอ๊ยขอบคุณทุกกำลังแรงใจอีหลีพี่น้องนะครับบ่มีใดสิมาตอบแทนพี่น้องเรานะครับบ่มีแนวใดสิตอบแทนนะครับใกล้สิพอสี่หมื่นคนติดตามแล้วพี่น้องเราเร่งๆเข้านี่เด้อผู้บ่ทันได้ติดตามนะครับ
ใกล้แล้ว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 
เดี๋ยวสิฉลองโดยการแกงเห็ดสู่พี่น้องเรากิน
<laughs>
<laughs> นะครับอ่ะคลิปนี้เว้านัวหัวม่วนกันมาลุ้นกันว่าแม่ลำเภาเราสิได้จักถุงนะครับอ่าส่วนมึงเอาได้จักถุงนะแม่หั่นหนึ่งสองสามไม่ห้าแล้วสิบแล้วนี่ถุงที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดถุงแล้วพี่น้อง
เออถุงใหญ่ๆบ่เป็นถุงเดี๋ยวถุงโลถุงแบบเป็นโลพุ่นเด้น่ะแต่ละถุงเป็นโลพุ่นน่ะ
อืม นะครับเอานี่ถุงที่สิบเอ็ดได้บ่พอสิบสองบ่หรือหรือเอาไว้ซ้ำนี่บ่
จังว่า
เอาไว้ซ้ำนี่ละเดี๋ยวต้องถ่าเอาตัวนั้นมาลวกใส่กันเพราะว่ามันมันสิบ่พอถุงนะครับมันสิบ่พอถุง
ก็ได้ก็แบ่งออกจักหน่อยให้มัน
อืม
มันได้
บ่เป็นถุงละครึ่งกิโลพุ่นเด้อนี่ลวกแล้วนี่
จักหน่อย อืมนี่ถุงละเป็นโลพุ่นน่ะ
เออถุงละเป็นโล <laughs> มันหนักเลยพี่น้องนะครับ
หนัก
อืมเอาคลิปนี้แม่ลำเภาเราเฮ็ดได้สิบ สิบเอ็ดถุงกับอีกหน่อยหนึ่งนะครับนะครับถ้าพี่น้องเฮาเบิ่งมื้ออื่นสิพาพี่น้องเฮาไปบุกป่าอีกนะครับ
บุกอีกพี่น้องครับ
พี่น้องเฮาอย่าลืมอย่าลืมถ้าเบิ่งถ้าชมว่าป่าต่อไปมันสิออกบ่
อย่าลืมเตรียมกระต่าไว้เด้อพี่น้องเด้อถ้าเก็บเห็ดอีกคือเก่า
แม่นเตรียมกระตามอื่นพาพี่น้องเฮาไปเก็บอีกนะครับเอ้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าเราพ้อกันใหม่ขอบคุณความรักความแพงพี่น้องเฮาที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่ขู่สู่คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ